เปิดชื่อ 10 นักเตะที่ก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เชลซีมีชื่อเข้ามาถึง 3 คนครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 2 คน รวมไปถึงผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหลังทำผิดพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ที่ทีมพ่ายให้ต่อไบรตันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยโอนาน่าก่อความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วถึง 3 ครั้ง ในขณะที่อาเรียเนตมูริสผู้รักษาประตูของอิปสวิชทาวน์รั้งอันดับ 1 เล่นพลาดจนเสียไปถึง 5 ประตู 10 อันดับนักเตะที่ผิดพลาดจนเสียประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อันดับ 1 ครับอาเรียเนตมูริสผู้รักษาประตูของอิปสวิชครับเสียไป 5 ประตู อันดับ 2 กับอันดับ 3 เท่ากันครับเทเลอร์ฮาร์วูดเบลิสจากเซาท์แฮมป์ตันและโรเบิร์ตซานเชสจากเชลซีเสียเท่ากันที่ 4 ประตู อันดับ 4 อันดับ 5 แยนเบสนาเลตจากเซาท์แฮมป์ตันและอองเดรโอนาน่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสียเท่ากันที่ 3 ประตู อันดับ 6 อันดับ 7 ก็เสียเท่ากันนะครับ เป็นเอธานพินนอกของเบรนท์ฟอร์ดและแบรดแฟร์บุเกนครับของไบรตันครับที่ 3 ประตู อันดับ 8 9 10 เสียเท่ากัน 2 ประตูครับ คือคาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเทเวอร์ชารูบากับมาร์กูกูเรยา 2 นักเตะของเชลซี